บายดีน้องอ้อ
สบายด
โดย สบายดี
ี
โดย เป็นแนวใดมื้อนี้มาแต่นาบ่
มาแต่นา
คือไป ไปทุกมื้อเลยบ่นาหรือว่าจั่งใด
บางมื้อก็ไป บางมื้อก็บ่ได้ไป
เฮ็ดหยังอยู่นาน่ะ แบบว่าคือออกไปนาเฮ็ดมีเวียกมีงานหยังบ่อยู่นา
ออก ออกไปซื้อของกินให้หลานกับแม่ใหญ่กับป้า
ซื้อของกินออกไปฝากเพิ่น อ๋อ
โดย
คือเพิ่นนั่นน่ะคือแม่ใหญ่นอนหนาบ่
คิดว่าปลูก อ่า ปลูกแบบว่าแตงหมอกแตงโม
ยังบ่ได้ปลูก
เออ
เพราะว่ามันบ่มีคนแบบมันบ่มีผู้ชายช่วยหั้นนะ
โดย อา
อืม
เออ ๆ โดย อ้อ สบายดี
เจอกันอีกแล้วกับสุดหล่อเราทุกคน
สวัสดีน้องหล้า
มารอบนี้ว่าคือมีลูกน้อยมานำวะ
โดย
อืม
เป็นแนวใดเรื่อง อั่น การคุยกับ อ่า หนุ่มหนุ่มเนาะ
หรือว่าคนที่เพิ่นบอกมามื้อนั้นเนาะเป็นจั่งใดติดต่อกันได้แล้วบ่
คนใด
คนที่เจ้าเว้าว่าติดต่อเพิ่นบ่ได้หั้นนะ
แบบว่าบล็อกกันแต่กี้หั้น
อา
บ่ได้แล้ว เขามีเมียแล้วติเบาะ
บ่ได้แล้วบ่ บ่
เออ
เออ
แม่นบ่
อืม
เออ เขาเจ้ามีเมียบ่หรือแนวใด
เขาก็สิมีเมียแล้วหวา เขาก็บ่ได้ บ่ได้ติดต่อมาเลย
อืม
อืม โดย
ถ้าว่าเขาโสดเนาะ เขาก็ต้องแบบว่า เออ ติดต่อมาได้แหละเนาะ
โดย
คือแบบว่าบ่ได้เป็นแฟนก็เป็นอ้ายรักน้องรักกันยังดีเนาะ แต่ว่าอันนี้หั้นคือตั้งแต่มื้อนั้นเนาะ
โดย
บ่ได้แบบว่าทักมาเลย เออ คือว่าเพิ่นปลดบล็อกแล้วแม่นติ
บ่ได๋
ยังบล็อกคือเก่าบ่
บ่ได้ปลด ยังบล็อกคือเก่า
แสดงว่าเขาบอก
เออ
แต่ถ้าน้องอ้อนี่ก็คือตัดขาดเลยได้แล้วบ่บัดนี้
ได้แล้ว
แล้วมีคนคุยใหม่หรือยัง
ยังบ่มี
ยังบ่มีบ่
อา
อืม
คือว่าผู้จบผู้งามอยู่เนาะ
ช่วงนี้ก็บ่ค่อยเห็นเพิ่น อ่า ออกช่องเนาะ เป็น เป็นแนวใดคือว่าบ่ค่อยเห็นช่วง
ก็บ่รู้คือกันแบบบ่มีไผมา
โอ้
อืม
บ่มีไผมาถ่ายเอง
คิดว่าทาง อ่า สาวอ้อบ่ว่างเนาะ
โดย บางทีก็คิดว่าทางเจ้าน่ะผิดใจไปแล้ว
แม่น
อืม
เพราะว่ามื้อนั้นหั้นแหละเนาะ ที่ว่าเราถามเพิ่นก็แบบว่าค่อนข้างว่าจริงจังกับคนที่
โดย
อ่า บล็อกเพิ่นในมื้อนั้น
โดย
คิดว่า
ทางทีมงานเราก็คิดว่าเพิ่นสมหวังแล้ว
ปลดบล็อกกันแล้วแล้วก็สมหวังในความรักผู้นั้นเนาะกับผู้นั้นว่าซั้นซะ
แม่น
โดย
แต่ความจริงมามื้อนี้ก็คือ
โดย
อ่ะ บ่ได้ติดต่อกันแล้วแม่นบ่
บ่ได้
อืม
อืม
ติดต่อแล้ว
อือ ๆ
ทางน้องอ้อก็ทำใจได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดย อ้อ
หน่อยก็จะเข้ากล้องนำเนาะ
สบายดี
อย่าดื้อลีโอ อย่าดื้อ
ชื่อใดเกาะ
หลานบ่นี่ เออ
หลาน
โอ้ ๆลูก
เช็ดเช็ด เช็ด เช็ด
ไปไว้ไปหาแม่ไว้อ้าย
เพิ่นมีอาวุธอยู่นำมือเพิ่นทุกคน
ลาหน่อยก็จะเข้ากล้องนำเนาะ
สรุปแล้วก็ปัจจุบันก็ยังโสดแล้วก็เปิดใจไว้คือเก่าเนาะ
โดย
มีแต่ว่าเปิดรับคนใหม่เข้ามา อืม แต่ว่าช่วงช่วง อ่ะ ช่วงนี้เนาะที่ว่าบ่เห็นเขามาถ่าย ก็คือเพิ่นบ่รู้ว่าเจ้าน่ะยังเปิดใจอยู่
โดย
แม่นบ่ เพราะว่ามื้อนั้นหาเจ้าได้ทำการแบบว่าแจ้งไปหั้นนะว่า เออ ค่อนข้างว่าสิจริงจังกับผู้ชายคนนี้
เช็ดๆๆๆ
โดย เอา หนึ่ง สอง สาม
สมุนเปียงมันบ่ผิด
โดย อ่า คือทางเราก็บ่ได้มาหาทางสาวอ้อนี่ก็โดนแล้วเนาะ
โดย
โดย
FC ก็คิดฮอดคิดถึงทุกคนเลย แต่ที่บ่ได้มานี่ก็คิดว่าทาง
ก็
อ่า น้องอ้อปิดใจว่าซั่นซะ ก็คือยังอยู่เนาะ
ก็คืออ่าทางติดต่อยังเป็นอ่าอันเก่าบ่ทางเฟซทาง LINE นี่ยังบ่ได้เปลี่ยนหยังแม่นบ่
ยังบ่ได้เปลี่ยน ยังคือเก่า
อืม
โดยโดย
ทางทีมงานก็ยังสามารถแจกได้คือเก่าเนาะ
โดย
อืม
ก็คือลาโดน แต่ อ่า มี FC เพิ่นก็คิดฮอดคิดถึงว่าซั่นซะทุกคนเลย มื้อนี้ก็มา อ่า มีโอกาสเนาะ ได้มาหาทางน้องอ้อเพิ่นอีกครั้งหนึ่ง แล้วเรื่อง อ่า หนุ่มๆเราบุคลิกหนุ่มๆอิหยังก็คือยังคือเก่าบ่ที่ อ่า เว้าไป
แบบนิสัยใจคอเพิ่นยังอ่าอยากได้คนคือเก่าบ่ยังบ่บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงบ่
โดย
โดย
อืม
แล้วเรื่องอายุเด้เนาะ เพราะว่าโดนแล้วเนาะบ่าวสิดัด
โดย
อายุเท่าใดเกาะที่น้องอ้ออยากได้
ก็ยังบ่รู้คือกันแหล้วบัดนี้
พอโดนมันไม่ได้สัมผัสเนาะ
ตอนนั้นก็หลาบเลยเดะเนาะ
ลาบแล้วบ่
หลับแล้ว
เออ
อืมอยากลดลงมาบ่หรือว่าอยากเพิ่มขึ้นอีกอายุเพิ่นนี่
โดย
เอาจักอ่าสามสิบหรือว่า
อยากหลุดลงมาเดะเนาะบัดนี้
ลาบแล้วเนาะคนมีเจ้าของแล้ว
อืม
โดย อยากลดลงมาประมาณจักปีเนาะบัดนี้
อยู่ในหลักสามหลักสี่ได้บ่
ประมาณนั้นแหละ
คนนั้นเพิ่นหลักไหนหลักห้าบ่พู้นน่ะอายุเพิ่นผู้นั้นน่ะ
โดย
อืม
อืม อือ ๆ เอา อ่า ประมาณสามสิบหาสี่สิบเนาะ สี่สิบห้าก็ได้เพิ่นว่า
หลับแล้วเนาะ
โดย
ถ้าว่าเพิ่นเบิ่งคลิปอยู่ก็ทางน้องอ้อมีหยังอยากแบบว่าอยากเว้านำบ่
ฝากถึงผู้ใดเนาะถึงที่เพิ่นบล็อกนั่นบ่หรือว่าแนวใด
แม่นเป็นแนวใดแบบว่าเพิ่นคือบ่กลับมาคุยกับเราหั้นน่ะ
อืม บ่บอกเหตุผลเลยเนาะที่ไปว่าซั้นซะ
แม่
อา
คือซุมื้อนี้ก็ยังแบบว่าข้องคาใจอยู่บ่หรือว่าเซาแล้ว
เซาแล้ว
เศร้าแล้วก็คือตัด0%เลยแม่นบ่ตอนนี้
โดย
โดย
อืม
ทางสาว อ่า น้องอ้อก็คือสิทำใจได้แล้วเนาะ เราก็บ่จมปลักกับอดีตว่าซั่นซะ ก็เปิดใจให้คนใหม่เข้ามาโอ้มาลมเนาะ ให้โอกาสหนุ่มๆเรา
และคนเราการจะมีคู่ชีวิตมันก็ต้องมีประสบการณ์อะทั้งดีและบ่ดีหั้นแหละ
โดย
อ่าสมมุติว่าคนนี้บ่แม่นสำหรับเราเราก็อะค่อยวางไปก็หาคนใหม่ต่อ
โดย
ประมาณนี้เนาะก็บ่ให้จมปลักรักกับผู้ที่ว่าเฮ็ดให้เราเจ็บหรือว่าเสียใจ ก็คือ อะ แต่ละมื้อนี่ได้ออกไปเที่ยวทางใดบ่นอกจากนา
มีแต่ไปนาแล้วก็มาเรือน
มีแต่ไปนาแล้วมาเรือนบ่
บ่ได้ไปไส มื้อวานนี้ไป ไปเที่ยวบุญ
เที่ยวบุญหยังเนาะ
บุญธาตุอิงฮังมื้อสุดท้าย
เป็นจั่งใดม่วนบ่
ม่วนอยู่
ผู้ใดพาไป
ไปกับหมู่
ไปกับหมู่บ่
อา
อา ย้านว่า อ่าไปกับหนุ่มหนุ่มแม่นบ่
โดย
บ่มี
อืม
โดย
ได้หยังแหน่ไปเที่ยวบุญ
ได้ไข่ลูกกับบั้งข้าวหลาม
ลูกบั้งข้าวหลามบ่
ใครลูกก็บังคลามนี่มีป้าได้บุญเลย
เป็นหลักเลยเนาะ ไผไปก็ต้องได้ตัวนี้
แม่น
โดย
แม่นให้ลูกมาเป็นรัก
อืม
โดย โดย แล้วหนุ่มทางลาวนี่บ่ได้เข้ามาโอ้มาลมเลยบ่
บ่
อืม เจ้าบ่ลมนำเพิ่นเองบ่หรือว่าเพิ่นบ่เข้ามาเลย
แบบเรานี่แหละบ่ลมกับเขา
บ่อ๋อ
เราก็อยากลมนำอยู่หลายคนแต่ก็แบบว่า เราก็แบบว่าบ่กล้า บ่ บ่ เบิ่งตัวเองก็บ่เหมาะสมกับเขาหั้นนะ ก็เลยบ่กล้าลมกับเขา
อืม อื
ลีโอ
อ ๆ ๆ
ก็คือเหตุผลที่บ่กล้าลมกับหนุ่มในลาวเราคือย้านตัวเองบ่เหมาะสมกับเพิ่น
หลานชายเพิ่นทุกคนเลย
โดย
เพราะว่านะ อะทางสาวอ้อนี่ก็เคยมีประสบการณ์กับหนุ่มลาวมาแล้วแม่นบ่
อืม
จุ่มเจ้าไม้บักแข็งๆนี่ขอแหน่
อืม
หลานน้อยเพิ่นทุกคนเลย
ก็คือ อ่า หนุ่มที่มาเบิ่งเรือนสาวอ้อแล้วก็เปลี่ยนใจก็คือหนุ่มลาวเรานี่แม่นบ่ อืม ก็เลยครั้งนี้ก็เลยบ่กล้าคุยแล้วแม่นบ่
แม่น
อืม
อืม
แต่ถ้าหากว่าเพิ่นรับ อ่า ภายในเรือนทางเจ้าได้เดะซะหนุ่มลาวเรานี่นะ
โดย
แบบมาเห็นตัวจริงแล้วเบิดหั้นนะ แต่ว่าเพิ่นอยากคุยนำนี่นะ
ก็คุย
ก็คุยได้แม่นบ่
อืม อือ ๆ
อืม เอ้า ถ้าหากหนุ่มลาวเราอยากมาโอ้มาลมเนาะก็ให้มาเบิ่งตัวจริงก่อนเนาะ
โดย
อะมาเบิ่งเรือนชานบ้านช่องสาวอ้อก่อนหรือว่าเบิ่งตัว อั่น สาวอ้อก่อนเนาะ อ่า สำหรับหนุ่มลาวเราหรือว่าหนุ่มไทยก็ได้เนาะ อะ มาเบิ่งก่อนก็ได้ก่อนจะตัดสินใจโอ้ลมกันว่าซั้นซะ เพื่อจะบ่มีปัญหาทีหลังเนาะ
โดย
อืม
หนุ่มไทยคนที่เราคิดว่าสิจริงจังนำเนาะ มันก็แบบว่าบ่เป็นไปตามที่ว่าเราหวัง <laughs> อกหักมาตั้งแต่ทันได้เริ่มซ้ำ
อกหักครั้งแรกว่ะ
อืม อกหักครั้งแรกเนาะทุกคน
ก็สิคิดหนักแหน่แม่นบ่ คันที่ว่า
คิดหนักหลายเติบอยู่
ถึงขั้นนอนบ่หลับพู้นบ่จัก
กินบ่ได้
จนบ่ได้กินข้าวพู้นแหละ
อา เนาะทุกคน หน้าตาเพิ่นก็หล่ออยู่บ่เนาะ
บ่ได้ว่าเรื่องหล่อนะว่าเรื่องจิตใจผูกพันเนาะ
แม่น บ่ติหน้าตา
อืม
อืมโดย
ติแต่จริงใจก็พอ
บ่เพียงแต่อย่าลอก
อื ม
ๆ โดย
คนเราการสิรักไผเนาะ เราเห็นใบหน้าซื่อซื่อนี่ใจเรามันสั่งแล้วเนาะ อะ ว่าคนนี้แหละแม่นสำหรับเราหรือว่าคนนี้แหละสำหรับเราจะคุยนำ อืม
ในปัจจุบันนี้หาบ่มีแบบว่าหนุ่มทางต่างประเทศหรือว่าหนุ่มไทยเข้ามาเลยบ่
บ่มี
หยุดแล้วแม่นบ่ อื ก็อาจสิเกิดญ้อนแบบว่าทางน้องนี่บ่ค่อยออกคลิปเนาะ
อาจสิแม่น
แล้วก็ เพิ่นก็คือสิเข้าใจว่าเจ้านี่มีแล้วหั้นนะ
ก็
โดย
ข้องคาใจกับคลิปมื้อนั้นเนาะ
แม่น
ที่เพิ่นเว้าว่าอ่าจริงจังกับหนุ่มผู้นั้นหั้นนะอ่าเพิ่นก็ยังบ่กล้าลมว่าซั้นซะแต่อาจบ่แน่เนาะเพราะว่าทางอ้อทางสาวอ้อนี่ก็ออกมาชี้แจงแล้วก็คือบ่ได้คุยแล้วแม่นบ่ตัดขาดเป็นที่เรียบร้อยเนาะปัจจุบันนี้ก็ยังว่างแล้วก็ยังเปิดไฟเขียว
โดย โดยเขาอันน่ะ
ให้หนุ่มๆ
เขาอั่น เขาคิดว่าบ่าว อั่น บ่าวตัวที่ว่า บ่าวสุรินทร์หั้นแหละมาเอาตอนนั้นเดะ สาวไลเลาพามา
โดย
เขาคิดว่าเราไปกับเลาแล้วติเบาะ
อ๋อ อืมก็คือมีบ่าวสุรินทร์มาหาแล้วแม่นบ่
แม่น มีเทื่อหนึ่ง
อืม อือ ๆ ๆ โดย
แล้วเพิ่นมาในนามใดเพิ่นมาน่ะ
เพิ่นอยากมา คือได้ยินข่าวว่าเพิ่นอยากมาเห็นตัวจริงแบบการเป็นอยู่แนวใด
อืม
โดย
เพิ่นก็ เพิ่นก็มามื้อนั้นเดะ
อืม ๆ คือมาในนามแบบว่าอ้ายรักน้องรัก หรือว่าผู้บ่าวผู้สาว
น้องก็บ่รู้คือกัน
เพิ่นบ่ได้บอกบ่
เพิ่นบ่ได้บอก เพิ่นก็มาเลย
คือมาเบิ่งเรือนเรือนชานแล้ว
อืม
แล้วทางน้องอ้อได้คุยกับเพิ่นบ่
บ่ได้คุย
บ่ได้คุยเนาะก็คือเพิ่นมาเบิ่งตัวจริงก่อนแม่นบ่
โดย
โดย ๆ
อืมโดนแล้วบ่เพิ่นมาน่ะ
ก็โดนเติบแล้ว
โดนเติบแล้วบ่
ตั้งแต่สิฮอดบุญที่สองพู้นล่ะ
อ๋อ
อืม ก็โดนเติบเนาะ อาจสิเป็นไปได้ที่ว่าเฮ็ดให้หนุ่มหนุ่มเราเข้าใจผิดเนาะ คิดว่าผู้บ่าวของน้องอ้อว่าซั้นซะ เพราะว่ามื้อ อ่า มีสองสามมื้อคืนหลังอะเนาะ มี FC เพิ่นเบิ่งคลิปของเจ้าแล้วเพิ่นทักมาขอเฟซ ทาง อ่า เอื้อยก็เลยบอกว่าน้องอ้อน่ะปิดใจไปแล้วเนาะ
สาวน้อยก็บอกจุ่มสี่จุ่มห้าไปเนาะทุกคน
โดย ก็คือบ่เห็นทางน้องนี่ อ่า ออกช่องออกคลิปเลย
ก็เลยไม่ฮู้บอก
ก็เลย อือแม่น ตอบเพิ่นว่าน้องอ้อน่ะปิดใจไปแล้วเด้อว่า
เจ้าต้องไปชี้แจง FC เจ้าใหม่สาวน้อย
อันนี้ก็มาเศร้าอ้อยังเปิดใจอยู่เด้อเนาะ
โดย เออ เพิ่นก็ยังเปิดไฟเขียวไว้คือเก่าทุกคนเลย
ปีใหม่นี้มีบ่อนแหล่งท่องเที่ยวจะไปแล้วบ่ยังบ่มีบ่
บ่รู้คือกัน เพราะว่าปีกายนี้ก็บ่ได้
รู้คือกัน
บ่ได้อยู่บ้านเดะ เพราะว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่หาดแร่หั้นเดะ
อืม
โดย
ก็ว่าสิมาแล้วก็อยากมาแต่ก็บ่ได้มา บ่มีเงินมาก็เลยบ่ได้มา
โดย อ่า ปีนี้ได้อยู่เดะ
ถ้าหากว่า
โดย
มีหนุ่มๆเนาะอ่ะอยากชวนไปเที่ยว ปีใหม่บ่อนใดบ่อนหนึ่งว่าซั้นซะเพิ่นอยากพาไปหั้นนะสาวอ้อจะว่าจั่งใด
บ่กล้าไป
บ่กล้าไปบ่
อืมอือ
อ่ะอย่างเช่นลาวให้พาหมู่ไปสักคนสองคนนี่กล้าบ่บัดนี้
ๆ
คันมีหมู่ก็กล้าอยู่
บ่หมู่อย่างต่ำนี่จักคน
ประมาณสองสามคน
อืมอือๆ
โดยโดย
ถ้าว่าหากว่าไปคนเดียวนี่คือบ่กล้าแม่นบ่
เราไปก็พอ อ่า มี อั่น หมู่คุยเนาะ ระหว่างทาง ว่าซั้นซะทุกคนเลย
โดย เป็นจั่งใดทีมงานมีหยังอยากสอบถามเพิ่มเติม บ่าวศิลัดมีบ่
อ่ะอยากถามตัวนี้เนาะก็คือที่สาวอ้อเคยเว้าว่าอยากอ่าลงเฮ็ดงานอยู่ไทยแม่นบ่ช่วงนั้นเนาะที่มาแรกแรก
โดย
เป็นจั่งใดยังอยากลงคือเก่าบ่หรือว่าเปลี่ยนใจบ่ลงแล้ว
ก็ยังอยากลงคือเก่าอยู่
ยังอยากลงคือเก่าอยู่แล้วปัจจุบันนี้อันมีแบบบัตรเนาะพาสปอร์ตเฮ็ดเฮ็ดเบิดแล้วบ่ยังบ่เฮ็ดคือเก่าบ่อืม เป็นแนวใด
โดย โดย
ยังยังบ่มีเงินบ่ ยังบ่มีเงินเงินเฮ็ดบ่พาสปอร์ต อื
แม่น
ม
ก็คือยังอยากลงไทยคือเก่าเนาะ แต่ว่ายังบ่มี อ่า เอกสารเดินทาง
บัดนี้ อะ หนี้สินภายในเรือนเดะซะหลุดผ่อนลงแล้วบ่
ยัง
ยังคือเก่าบ่
อิหยัง
ยังคือเก่า
อืม
อืม
โดย คือว่าแหละเนาะ ทางน้องอ้อก็บ่ได้ อ่า ไปเฮ็ดเวียกทางใดเนาะ มีแต่พ่อเฮ็ดอยู่แล้วว่าทุกมื้อนี้
แม่น
อืม เงินเข้าทางเดียวเนาะ
โดย
หนี้สินบัดหลายบัดนี้ทุกคนเลย แบ่งใช้ในครอบครัวเรือนชานแหน่เนาะ ใช้หนี้แหน่
โอ้เงินเดือนมันก็ธนาคารลาวเรามันก็ถูกแน่เนาะ
โดย โดย
เราก็แบ่งใช้ก็มันก็ได้อย่างละน้อย
เป็นตาดูตนเพิ่น ทุกคน
อืม
อือ ในแววตาเพิ่นนี่แบบว่าเบิ่งแล้วคือ
โดย
คือมีแนวคิดอยู่เนาะ
แบบ
คิดอยู่
โศกเศร้าเนาะจั่งใดบ่รู้เนาะแม่นบ่
แม่น
โดย เป็น
เอ้า
คือมี
แนว
คิดหยังแล้วบอกออกมาได้บ่คิดหยังในใจตอนนี้
แนวคิดอยู่ใน
ก็คิดเรื่องเงินแล้วก็คิดหลายอย่าง
แม่น
คิดเรื่องพ่อแม่นำ เพราะว่าอิโตนเพิ่น
โดย
คือทางสาวอ้อนี่คิดอยากช่วยในเรื่องใดในครอบครัวของเพิ่นแบบช่วยได้หั้นนะ
เรานี่
โดย
แบบคิดแบบว่าอยากไปหาเงินให้เพิ่นใช้
อืม
อืมโดย
แบบพอได้เงินถ้า
ๆ
ถ้าเก็บ ถ้าไปเฮ็ดเวียกได้เงินแล้วพอได้เก็บเงินได้ก็พอสิมาเฮ็ดแบบว่า เอาไฟเข้าเรือนแล้วก็เก็บเงินได้อีกก็สิเฮ็ดเรือน
อืมก็คือทุกมื้อนี้ไฟยังบ่ได้แม่นบ่
อืมโดย ๆ
ยัง เพราะว่า
อ่า
อืม
อั่น เพราะว่ามี ก็มีเอื้อยคนหนึ่ง เอื้อยของน้องนี่แหละ
โดย
เลาไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยอยู่กับผัวเลา
โดย
เลาก็
โดย
ได้เงินกับเลาหั้นแหละ ที่ว่าก็มาซื้อ อั่น ไฟแสงโซลาร์เซลล์อันหนึ่ง
อื
อืม
เอ้ยแท้ๆ
ม
อือ ๆ
แม่นบ่ลอย
แม่น
ใส่โซลาร์เซลล์ซะก่อน
โดย ๆ
พอได้เห็นหุ่งกินข้าว
โดยบัดซักไผก็ซักอยู่ในโซลาร์เซลล์หั้นบ่ซักแบต
โดย
บางทีก็บ่อยากสากก็ไปสากเรือนหมู่ใกล้ใกล้ก็ได้
อืม
อืมอือ
เพราะว่าโทรศัพท์เรามันเต็มเร็วเดะ
ๆ โดย ยากเนาะ
อะ
ค่ำมามืดหูมืดตาทุกคนเลย ไปหาเงินก็อยากได้ อ่า ไฟฟ้าเข้าในเรือนเนาะ อืม ทุกคนเลย แล้วก็อยาก อิหยัง อยากใช้หนี้ใช้สินให้พ่อแม่นำบ่ อยากเฮ็ดเรือนพร้อมเพิ่นว่า อ่า เป็นผู้หญิงโตน้อยน้อยแต่ความฝันยิ่งใหญ่เนาะทุกคน <laughs> โดย
ทางน้องเพิ่นผัดจริงจังเนาะ ผัดถูกหลอกซ้ำหั้นนะ
โดย อืม
ก็เป็นตาดูตนเพิ่นอยู่ทุกคนเลย คือน้องเพิ่นนี่มีความมุ่งมั่นหรือว่าตั้งใจที่แบบว่าสิคบหาดูใจกับเพิ่นคนเดียว
โดย
หากแบบว่ามา มาถูกแบบนี้หั้นนะเนาะ
หักหลังกันซะเนาะ
โดย
เอ้อ
ว่าซั้นซะ
คือคนบักหลายหลายเข้ามาคุยนำเพิ่นนี่ คิดเอาเนาะ เพิ่นบ่เลือกหั้นนะ เพิ่นเลือกคนเดียว
โดย
และเพิ่นก็สิปิดใจกับคนเดียวหั้นนะ แล้วบัดนี้หั้น อ่า เพิ่นมาแบบว่าบ่จริงจังกับเราเนาะ มันก็ความรู้สึกหั้นนะ <laughs> ก็คือสิคิดหลายอยู่มันก็พัง
ที่เราทุ่มเทไปเพื่อสิได้กลับคืนมาก็บ่แม่นง่าย
โดย
แม่น
เนาะทุกคน อืม อะ
จนอยากเป็นบ้าพู้นใด
จนจะเป็นบ้าทุกคน
เอาแล้ว
ตนน้องเพิ่นเนาะเป็นบ้า
คือว่า โดย
แสดงว่าทาง
เติบ
แต่บ่
สาวอ้อ
หนึ่ง
เป็นหยังเรื่องมันผ่านไปแหละก็ให้มันผ่านไป
นี่มีความจริงใจสูงเนาะ
โดย
อืม
แม่น
แม่น ๆมี
ปีใหม่สิเข้ามาแล้วเนาะ ก็ให้เจอ อ่า คนดีดี แล้วก็คนใหม่ใหม่สิ่งใหม่ใหม่
สิ่งใหม่ใหม่เนาะเข้ามาว่าซั้นซะ อืม
โดย
คนเก่าหรือสิ่งเก่าก็มันผ่านไป
มีแต่เน้นว่าคนที่สิเข้ามาคุยนำน้องอ้อเนาะ อยากให้เป็นคนที่แบบว่ารับเพิ่นได้อีหลี แล้วก็พร้อมที่แบบว่าสิชัดเจนกับน้องเพิ่น จั่งเข้ามาคุยเนาะ หลังจากนั้นก็ให้น้องเพิ่นเป็นคนเลือกว่าสิชัดเจนกับไผบัดนี้ค่ะ
โดย
อ่า <laughs> มันจั่งบ่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ อาจจะเป็นญ้อนแบบว่าน้องตัดสินใจไวเกินไปบ่
โดย
ก็เลยแบบว่าเนาะ ไวบ่ ตอนที่แบบว่าเจ้าตัดสินใจคุยน่ะ
คุยกัน คุยกันได้เวลาโดนปานใด
ก็โดนเติบแล้ว จนสิ จนสิเข้าเดือนแล้ว
จนสิเข้าเดือน
โอ้จนสิเข้า
อืม
เดือนปลายแล้ว
อ้าว
ลมกับเพิ่น
อืม ก็เลยตัดสินใจ
เออ
อ่า คิดว่าจะปิดใจเพื่อเพิ่นเลยแม่นบ่
และ
โดย
อืม
สุดท้ายเพิ่นก็มาเฮ็ดอันนี้ก็
ถูกบล็อกซ้ำเนาะ
คืออ่าเฮ็ดหยังบ่ถูกเลยเนาะ
ก็เสียใจ
คนเลย อืม
เอ้า เอาจั่งซี้นะ ก่อนปิดท้ายอยากให้ทางสาวอ้อนี่ชี้แจงให้หนุ่มหนุ่มเรารับรู้นำกันว่าซั้นซะ ก็คือปัจจุบันนี้
โดย
อ่า จั่งใดเรื่องหัวใจ
โดย
โสดบ่
เรื่องหัวใจก็ยังบ่มีไผเข้ามาคือเก่าหั้นแหละ
ยังเปิดรับคือเก่า
โดย
ยังเปิดอยู่ โดย
อ่า
แต่ว่าแข็งแรงแล้วก็พร้อมรับแล้วแม่นบ่ตอน
โดย
อ๋อ
โดย
อ่า โอเคทุกคน
ย้อนว่าหัวใจยังอ่อนแอ
เพราะว่า อ่า เปิดให้คนใหม่เข้ามาบัดยังบ่ลืมคนเก่าแบบนี้หั้นนะ
แม่น
บ่แหล้วต้องเปิดเอาใจอันเปิดเอาคนใหม่แล้วจั่งได้ลืมหั้นนะคันเรามีเปิดให้ก็คือเก่า
เออ
ยังได้คิดอยู่
คือ อ่า ร้อยส่วนร้อยก็คือลืมเรียบร้อยแม่นเนาะคนเก่า
ลืม
อืม
โดย
แล้ว
ก็ให้ต้อนรับเอาคนใหม่ทุกคนเลย อ่ะ
โดย
หวังว่าสิมีของขวัญปีใหม่เข้ามาเนาะ
แม่น
โดย อ่า ตกท้ายนี้ก็มีแต่ว่าให้ทางน้องนี่เจอคนที่ดีๆเนาะ อ่า คนพาหาพาสร้างหั้นแหละทุกคนเลย พึ่งพาอาศัยได้เนาะ จริงใจซื่อสัตย์ทั้งต่อหน้าและลับหลังว่าซั้นซะทุกคนเลย
โดย
โดย อ่า
โอเคเนาะทีมงานก็มีแต่ว่าสิขอตัวกลับก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
โดยโดย
อ่าโดยกล่าวคำว่าสบายด
สบายด
สีบาย
สบายดี
ี